โอ้ยไออิน เขาลึกๆอีกเนี่ย โอ้ย คือเสียวแท้ไอ้ ฮะ
ไอ้เอ็ก เจ้าเฮ็ดอีหยังกันนะ
ไออิน เขามีเลย
ตายหาแล้วหูพังมาแล้วบ้างเนี่ยกู โอ้ยบักฮาขัวสิ มึงก็เข้ามาจังสิวะ
ผมขอโทษครับผมรอเล่นซื่อๆ บ่แม่นหูพังมันแล้วบ่นะ
โอ้ย หูแหวนยังไม่พังดอกเว้ย
บ่พังก็ดีแล้วสิได้ให้ไอ้หญิงแย่ให้คู่มือ
บักข่าเนี่ยมันโดนตีหรอก โอ้ย แล้วมาเนี่ยไม่ไม่ยังเนี่ย
ในฐานะอ้ายกับไอ้ทองนี่เป็นหมู่กันมาโดน มื้อนี้ผมมีเรื่องสิมาบอก มื้ออื่นผมกับไอ้ทองนี่ มีเรื่องต้องแตกหักกันแน่นอน
เฮ้ย มึงสองคนมีเรื่องอย่างกันวะ
แต่ไอ้ทองที่ไอ้หญิง เพิ่นดูถูกผม เพิ่นหาว่าผมนี่เป็นนักมวยกีกอก ถ้าเบิ่งโลดมื้ออื่น ระวังนักมวยกับนักกล้าม ผู้ใดสิแน่นอนกว่ากัน
โอ้ยบักสิง ถึงมึงสิเป็นนักมวย แต่มึงก็สู้บักทองบ่ได้ดอก เพราะว่าบักทองมันโตใหญ่กว่ามึงตั้งกล้ามใหญ่ล่ำบึกกว่ามึงหลายเท่า ถ้าเปรียบเทียบนะก็สำหรับบักขามสองคอ แต่ว่ามึงน่ะมันแค่บักขามคอเดียว
เออผมเข้าใจอยู่ แต่ผมนี่ก็มีบารมีเหนือสั่นกว่า มื้ออื่น ไอ้กับแหวนเนี่ยไปเบิ่งโลด ผมสิจับนมอีไมต่อหน้าไอ้ทอง รับรองว่าไอ้ทองนี่ บ่กล้าเฮ็ดหยังต่อผม มีแต่สิหัวขวัญ
กูว่ามึงก็ถึงบักทองอัดตายแท้วะ
เอ้า กะสั่นเดิมพันกันก็ได้ คันเป็นอย่างที่ไอ้ว่า ผมเสียให้ไอ้ห้าพันก็ได้ แต่คันเป็นอย่างที่ผมเว้า ผมขอสามพันพ่อ
ได้เลยบักสิง มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่บ้านบักทอง แต่ถ้ามึงเจ็บหนักกูบ่รับผิดชอบนะเว้ย
กะสั่นขอจับนมเมียไอ้ ขอจับมือไอ้เนี่ย คำสัญญาลูกผู้ชาย คำใดคำนั้น
ได้เลยบักหลา
เดี๋ยวไอ้หญิงกับแหวนถ่ายจอบเบิ้งอยู่นี่ได้อ อย่าให้ไอ้ทองกับอีไม้มันหูเด็ดขาด เดี๋ยวบักซิงนี่แหละสิโซ่ความเป็นเจ้าพ่อให้เบิ้ง เอ้า น้องออมมาพอดีเลย เดี๋ยวถ้าเบิ้งหนังแอคชั่นไปหลบญี่ปุ่น
มึงเสร็จแท้บักสิง
มึงเสร็จแท้บักสิง
เอ้า น้องออมกับพนันกันคือกันบ่
แม่นอ้ายและไอ้เย็นล่ะ
สามพัน เดี๋ยวแรกนี่ไอ้สิเลี้ยง
ไอ้ทอง บักสิงมาแล้ว ผมมาตามนัดแล้วครับ
อ้าวมาแล้วบอกบักสิงให้ดีเด้อล่ะเฮ้ยหมานเลยวันนี้ บักสิง มามึงเอาเงินมาสามพันมึงแพ้พนันกูแล้วนมเมียกูบ่เห็นแข็งคือจังที่มึงเว้าเลย
เอ้า ผมสิฮู้ได้จังใดผมยังบ่ได้พิสูจน์
มึงหมายความว่าจังได
แล้วอ้ายพิสูจน์จังไดล่ะอ้ายถึงฮู้ว่ามันแข็ง
เอ้ากับมื้อเช้ากูตื่นมากูก็ลองจับนมเมียกูเบิ่ง บ่เห็นแข็งคือหินจังมึงเว้าเลย
อ่า อันนั้นมันมืออ้ายอ้ายจับอ้ายก็ฮู้ติว่ามันนิ่มหรือว่ามันแข็งผมยังบ่ได้จับเลย
มึงหมายความว่าจังได
เอาน่าพี่ทอง ให้พี่สิงห์เขาจับนมไปเถอะจะได้จบไปนะ
เอ้าก็ได้คันมึงอยากพิสูจน์แต่มึงจับเบาๆเด้อกูหวง
ครับ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อพ่อพ่ออีนี่ก็ไปเคิมตามเขาให้หยัง
ไอ้ทองครับ นมเมียอ้ายบ่ได้แข็งคือหินอย่างที่ผมเว้าครับ ผมแพ้พนันอ้ายแล้วครับ แต่เดี๋ยวมื้ออื่นผมเอาเงินมาให้เด้อ สามพัน
เออ กูก็บอกมึงแหละตัว บังโง่เอ้ย
โอ้โห บักทองบักหาแดกดักเลย มึงให้เด็กกูต้องเสียเงินสามพันโอ้โห
บ่ดิไอยิน สิเฮ็ดจังไหนล่ะสิเอาเงินจากไหนไปใส่เขาล่ะอ้าย
โอ้ยก็คงต้องขายหมูจากเราแล้วล่ะเมียจ๋า อายขอโทษ
ไอ้ยินเสียแค่สามพันแต่อ้อม มึงเสียอะไรล่ะอ้อม เสียหมดโตเลย หมดโตมันเท่าไหร่ล่ะ ก็โตกูนี่ล่ะที่เสียไอ้มันมึงเข้าใจบ่ โอ้ย มึงไม่ต้องเสียใจเลยเสียแค่ครั้งเดียวถือว่าให้หมูให้หมามันกินนั่นล่ะ ครั้งเดียวก็ดีที่แต่กูต้องเป็นเมียมาตลอดชีวิตที่
มึงต้องกลายเป็นเมียบางสิง
โอ้ย